สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับวันนี้เรียกว่าเอาเมนูที่เรียกว่าแซ่บ clean clean มาฝากกันครับทั้ง 2 เมนูที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแซ่บ clean clean ยังไงเมนูแรกครับขนมจีนน้ำยาเห็ดเป็น plant-based เลยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนเมนูที่ 2 ครับเป็นหมี่กึ่งผัดกะเพราเต้าหู้เห็นไหมครับแซ่บๆแล้วก็เป็นเมนู clean ทั้ง 2 เมนูเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทั้ง 2 เมนูเนี่ยจะมีวิธีการทำแบบไหนมีเทคนิคอะไรที่จะสอนกับท่านผู้ชมได้รู้กันบ้างติดตามกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราห่างหายกันไปนานทีเดียวนะครับเพราะเกี่ยวกับเรื่องโควิดนี่แหละครับตอนนี้ดีขึ้นก็กลับมาพบกับแขกรับเชิญของเราอีกก็คือลูกสาวเองปูเป้ครับ
สวัสดีค่ะปา สวัสดีค่ะ
ที่จะ มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง plant based หรือจุลินทรีย์
ค่ะ
นะที่มีประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมันมี ยังไงมีวิธีการแบบไหน กับอาหารที่เราจะกิน
เราด้วยความที่เราผ่านช่วงเวลาวิกฤตความเครียดกันมาเยอะ
โอ้เครียดนะเครียดเครียดเครียดเกาหัวนี่ก็คือเอาอยู่นี่แหละ
เครียดมากนะคะ <laughs> เรารู้แล้วแหละว่าอาหารเนี่ยทานอาหารดีก็ดีกับลำไส้ใช่ไหมคะ
อืม
ทานอาหารที่มีไฟเบอร์ดีกับลำไส้
อืม
ทานอาหารที่ไร้ไฟเบอร์ก็จุลินทรีย์ตัวดีก็มีน้อยอย่างที่บอกไปแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้ค่ะ
อย่างที่ลูกบอกไปบ่อยๆนะ ไม่ใช่อาหารเหรอ
นั่นไม่ใช่อาหาร
เอ้า
นั่นคือสมองหรือความเครียดที่เกิดขึ้นในสมองค่ะ
อ๋อความเครียดสามารถที่จะกำหนดให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราไม่ทำงาน
กลไกมีอยู่อย่างนี้ค่ะ
อ้าว
ลองฟังตามนะคะเวลาคนเราอ่ะถ้าสมมติไม่สบายเข้าโรงพยาบาลโคม่า
อืม
นอนเป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราอย่างเงี้ย
อืมอืม
สมองไม่ทำงานใช่ไหมคะแต่ลำไส้ทำงานได้
อืม อืม
ลำไส้เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำงานได้ด้วยตัวเองเนี่ยถึง 90% โดยที่อาศัยสมองเพียงเล็กน้อยในการสั่งงานเขาจะทำงานตามธรรมชาติของเขาได้
โดยไม่ต้องมี อืม
จุลินทรีย์พวกนี้เขาจะทำงานเวลาที่คนเรารู้สึกอะไรอะรู้สึกตื่นเต้น emotional ต่างๆนะคะตื่นเต้นดีใจเสียใจโกรธ
อืมอืม
ป๊าป๊ารู้สึกที่ไหนเป็นที่แรกรู้สึกช่องท้องไหมคะเราตื่นเต้นรู้สึกเป็นเหมือนว่า
โอ้ อ๋อตื่นเต้นรู้สึกที่หัวใจบีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอ๋อ
หัวใจ ท้องเต้นเหมือนมี butterfly นะถ้าสมมติหลงรักใครอย่างเงี้ย
แล้วก็ โอ้โห
มันก็จะบอกว่าอะไรนะผีเสื้อ
จำไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
<laughs> โกรธอาจจะเป็นว่าอาจารย์คลื่นไส้อาเจียนเงี้ยถ้าสมมติเราเครียดมากๆหนักๆเครียดเครียดลงกระเพาะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
โอเค โอเค เอา หนักๆนะหนักๆอืม อืมเอาเครียดลงกระเพาะเนี่ยเยอะนะโดยที่บางทีเจ้าตัวไม่รู้ตัว
อ่า ใช
ว่าเป็นกิจกรรมของระบบร่างกายเราเองว่ามันเครียดและลงกระเพาะอ่าโอเค
่ ใช่ที่เรา react เพราะความเครียดเนี่ยนะคะปกติแล้วอะถ้าเกิดความเครียดขึ้นมาสมองสามารถสั่งการลงไปหยุดชะงักการทำงานของลำไส้
อืม
แล้วบอกว่า ตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตอยู่นะ
อืม
อย่าหยุดการใช้พลังงานทั้งหมดที่มีของเราเพื่อที่จะมาโฟกัสการเครียดเพราะฉะนั้นอาการลำไส้แปรปรวนเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อืม
เกิดขึ้นจากความเครียดแล้วก็อารมณ์แปรปรวนของเราเนี่ยเกือบ 100% ค่ะ
เขาถึงบอกว่าให้เราเนี่ยทำใจให้เย็นลง
ใช่เราต้อง
นะ
รู้จักวิธีการจัดการความเครียดของเรา
กำหนด กำหนดลมหายใจนะสิ่งที่เราเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเบาลง
ใช่ก็จะไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวิกฤตถ้าอาหารดีในลำไส้เรามีเนี่ย
และไม่เครียด จิตใจดี
เราก็จะ
สมองดี
ลำไส้จะส่งสารเซโรโทนินค่ะสารแห่งความสุข
ขึ้นไป
ขึ้นไป สารอาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญ
โอ้
ที่เราต้องรับประทานเพื่อที่จะช่วยลดความเครียดของเราให้ได้ด้วย
ไม่รู้ อืมก็คือพวกผักต่างๆนี่
ใช่ต้อง
ที่ไปเลี้ยงจุลินทรีย์เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้เราคลายความเครียดได้เพราะฉะนั้นวันนี้จุดประสงค์ใหญ่ที่พูดลูกพูดก็คือเรื่องความเครียด
อือฮึ เรื่องความเครียดต้องหาวิธีจัดการความเครียดให้ได้
อืม เรามีไหมวิธีการจัดการความเครียด
มีค่ะให้
นอกจากกินผัก
เข้าไปติดตามในคินาไคคุซีนนะคะ
อ้าวโอเค
<laughs> เดี๋ยวเป้จะลงสไลด์เอาไว้เป็นวิธีการง่ายๆที่เราทำเองได้ในการจัดการความเครียดของเรา
เพราะจริงๆความเครียดเนี่ยเกิดกับทุกคนแปลว่ามีทุกคน
ค่ะ ทุกคนเป็นเรื่องธรรมชาติ
นั่นแหละเขาถึงบอกว่ากินดีนอนสบาย
อือฮึ
ออกกำลังกายห้ามเครียด
ใช่
อันนี้
ห้ามเนี่ยมันห้ามยากใช่ไหมคะใช่มันสูตร
คือสูตรไงคือสูตรว่าจะต้องเป็นแต่ว่ากลายเป็นว่ากินดีก็แล้วนอนบางทีถ้าเครียดนอนไม่ได้
อือฮึ ใช่
กินดีแล้วออกกำลังกายแล้วแต่เครียดยังอยู่
ก็ อือฮึ เผลอๆนะคะบางครั้งพอเครียดขึ้นมากินดีไหมคะคนเรา
ก็ ป๋ายังกินดีนะเวลาเครียด
กิน <laughs> บางคนบางคนอะทานจัง
<laughs> อ่า
จะรู้สึกว่าอยากโหยแคลอรี่สูงๆพอเครียดเพราะลำไส้เราอะไม่กระจายหยุดการทำงานทุกอย่างใช่ไหมคะ
อ่าเพราะเครียด อ่า
ไม่กระจายสารอาหารอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โหยแคลอรี่สูง
โหยสิ่ง เราก็ต้องอาศัยพวกนี้อย่างที่ลูกบอกใช่ไหม
ใช่เพื่อที่จะ
เพื่อจะให้มันลงรัง
ลดปฏิกิริยาการตอบสนองอ่ะ
แล้วก็หลั่งสารที่ทำให้มีความสุข
ใช่ค่ะ
นั่นแหละนั่นคือประโยชน์ของผักทั้งหลาย
ใช่
วันนี้ทำอะไรลูก
วันนี้ทำน้ำยาเห็ดค่ะ
ขนมจีนน้ำยาเห็ด
ใช่ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาเห็ดโอ้โหนี่กองเต็มไปหมดเนี่ย
แต่จะมาดูวิธีการทำโดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์และน้ำปลา
อ๋อยังมีกะทิอยู่มีอะไรบ้างอ่ะ
ยังมีกะทิค่ะในตัวเครื่องนะคะก็จะมีตัวเห็ดนางรมหลวง
ใช้เห็ดแทนเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะ
เป็นโปรตีนจากเห็ด
ใช่
โอเค
แล้วก็มีกระชายค่ะมีตะไคร้
อืม
มีข่าของเรา
อือหือเราขุดมาเมื่อกี้
ใช่แล้วก็จะมีหอมแดงกระเทียมค่ะแล้วก็มีพริกแห้ง
อือหือ พริกแห้งนี่เราตัดแช่น้ำไว้แล้วเนาะส่วนผักแล้วก็กะทิ
ใช่ค่ะ ส่วน แล้วก็กะทิค่ะกะทินี่จะเป็นกะทิธรรมดาก็ได้หรือว่าถ้าใครเลี่ยงก็อาจจะเป็นกะทิธัญพืช
อ่า ก็นั่นแหละแล้วนี่ก็เป็นเครื่องเคียงใช่ไหม
ใช่ค่ะเครื่องเคียงก็จะเป็นเพิ่มผักในนี้มีทั้งหมด11ชนิดของผัก
โอเค ก็อ๋อนับได้เลย11อย่างแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค อ้าวเห็นมีผักเยอะๆอย่างนี้อย่างที่ลูกพูดไปแล้วว่ามันมีประโยชน์ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่อย่างผักพวกนี้นะคะยิ่งสมุนไพรเนี่ยเป็นยาก็จะช่วยเรื่องอารมณ์ได้ด้วยถ้าทานบ่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าทานปุ๊บแล้วอยากจะให้หายเลยทั้งๆที่มีความเครียดมาแล้วเป็นเดือนก็ต้องค่อยๆเริ่มทานเข้าไป
ใช่ใช่อันเนี้ยทุกคนก็บอกว่ามันจะขมมันจะขมแต่มันก็เป็นยา
อ่า ใช่เป็นยา
เออถ้าหวานเป็นลมขมเป็นยา
จุลิน ใช่ข้อดีของเราก็คือเรามีจุลินทรีย์ในปากนะคะ
นะ อืม
ที่สามารถฝึกเทสบัตหรือว่าลดการรับรสได้
รสชาติอ่า
ถ้าเราทานทีละนิดถ้าไม่ชอบอะไรเลยนะคะอย่างพวกพืชผักเนี้ย
ใช่คนไหนไม่ชอบผักเนี่ยหัดลองทีละนิดละนิดละนิด
ใช่ ทานทีละนิดให้พอได้แล้วก็
อ่า
เสริมเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่
การที่เราเสริมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะคุ้นชินคุ้นชินแล้วก็เป็นการเสริมสร้างจุลินทรีย์ใหม่ๆเข้าไปในร่างกายเรา
คุ้นเคยคุ้นเคย แสดงว่าเราต้อง
เราก็จะชอบมากขึ้น
มันต้องเริ่มจากการเปิดรับที่ใจ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าขนมจีนน้ำยา
น้ำยาเห็ดค่ะ
เห็ดขนมจีนน้ำยาเห็ดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เอาละครับมาในครัวแล้วลูกเนาะมีทุกอย่างครบเมื่อกี้อธิบายหน่อยที่มีอะไรนู่นเครื่องเคียงนะ
ค่ะ ใช่ นั่นเครื่องเคียงค่ะค่ะ
ใช่ไหม ส่วนอันนี้ที่เป็น
อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยาตัวน้ำยาเราก็จะ
น้ำยา ก็มีด้วยกระชาย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีกระชายตะไคร้นะคะ
ตะไคร้
หอมกระเทียมแล้วก็ข่า
พริกนี่แล้วพริกนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
มีพริกด้วย ใช่ค่ะแล้วก็แช่น้ำตัดแล้วก็แช่น้ำ
โอเคนี่ใช่แล้ว
แช่แล้วค่ะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วเกลือ แล้วก็
เต้าเจี้ยวแทนกะปิค่ะ
เต้าเจี้ยวเราแทนกะปิแล้วก็มี
น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย
น้ำตาลปี๊บใช้เห็ด
ใช้เห็ดเป็นตัวคล้ายๆโปรตีน
เหมือนกับเป็นโปรตีนโอเค
ใช่ค่ะ
เอาละเดี๋ยวป้าหั่นอันนี้ให้ลูกกระชาย
แล้วก็ซอยเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวเราก็เอาลงในหม้อต้มก่อนป่ะ
ใช่ค่ะต้องลงหม้อต้มก่อน
ต้มก่อนแล้วก็พอเขาเริ่มเปื่อยนิดหน่อยเราก็เอาเข้าไปปั่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ใช้กระชายเยอะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลิ่นใช่ไหมพูดถึงกลิ่นนะ
กลิ่นค่ะเหมาะกับช่วงนี้เหมือนกันนะคะที่
นี่แหละแก้หวัด
เขาก็ชอบกระชายตะไคร้
เอาใส่หม้อเลยไหม
ค่ะจุ๊บ
โอเค เพราะเดี๋ยวเราใช้หม้อนี่แหละต้มตะไคร้เราก็ประมาณ 5-6 ต้นนี่เนาะก็เป็นตะไคร้เล็กๆนี่แหละในนี้เราก็ต้องซอยระวังมือนะ
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ระวังนิ้ว
ใส่กระเทียมนะคะ นี่วันนี้เราก็จะได้ทานสมุนไพรกันแบบ
เต็มๆนะ
เต็มๆพอไหมคะ
พอแล้วมั้งกระเทียมนะ เดี๋ยวเปิดกระเทียมไปเราเอาเมนหลักเป็นพวกนี่กระชายตะไคร้ข่า นะเห็ดใส่ไปด้วย
เห็ด
โอเคข่าหน่อยแหมข่าเราปลูกเองก็อย่างเงี้ย นะ
<laughs> มาสวยงามเลยนะคะ
มันใหญ่โตมันเดี๋ยวไป ฝากไว้ในนี้ด้วย
<laughs>
<laughs> เอารากออกเราล้างสะอาด
ต้องล้างเพิ่มไหมคะไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วล้างเรียบร้อยแล้ว ข่าอ่อนนี่ก็จะทำให้เขา หอมแล้วก็ไม่มีเสี้ยน
อืมค่ะ
เอาละ โอ้โห เครื่องมันแน่นมากเลย
<laughs>
ต้มมา ก็เดี๋ยวเราต้มจนเขา
ก็เลย
เปื่อยหน่อย เอาว่าเพิ่มน้ำอีกหน่อย
ได้ค่ะ
เราเก็บหัวกะทิไว้ทีหลังนิดนึง เอาละท่านผู้ชมครับในนี้เราจะมีน้ำเปล่าแล้วก็มีกะทินะซึ่งสองอย่างเนี้ยต้มกับเครื่องปรุงที่เราใส่ไปเมื่อกี้ให้เขาเปื่อยก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้เขาเปื่อยนิดนึง
กะทิค่ะ
แล้วเราก็มาปั่นเอาละครับระหว่างรอเดี๋ยวเราลูกเอาเครื่องเคียงมาทำก่อนดีกว่า
ค่ะ
ให้ปลาซอยนะ
เชฟทำไงขมน้อย
ก็ลวกใส่เกลือนั้นแหละ ลวกสองอย่างใช่ไหม
มีถั่วงอกกับมะระ
ถั่วงอกกับมะระนะ
ใช่ อันนี้กระชายเดี๋ยวเราจะใส่กระชายเป็นคำๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวอ๋อเหรอสดสดเหรอดิบดิบเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะใส่เข้าไปตอนที่เราปั่นเสร็จแล้วแล้วก็ให้มีตัวกระชายเนื้อตัวกระชายใช่
ปั่นแล้ว มีเนื้อเป็นตัวกระชายอยู่โอเค เกลือเราอยู่ไหนเกลือ
มีเกลือเนี่ยค่ะ
โอเค เราสุกแล้วถั่วงอกลง yes เรียบร้อยป้าไปเอาออกก่อนนี่ นี้เขียวน่ากินมากๆเพราะว่านี่ได้แล้วล่ะ นะปิดไฟ
เราก็แล้วแต่เราใช่ไหมคะว่าเราจะทิ้งเปื่อยขนาดไหนหรือว่า
ไม่จริงๆไม่ต้องเปื่อยมากหรอกเพราะว่าเอาเปื่อยพอที่จะเราใส่ใน blender ได้ไง
อืม
มาถึง
ไหนหนูขอตัก
เอาตักร้อนร้อนลูก เทเลยนั่นเลย เอ เปลี่ยนหม้อเนาะ นี่ โอเคอันนี้ใส่ในนี้นะ ถูกไหม
ค่ะ แล้วเราก็มีน้ำตรงนู้น
เสร็จแล้วเราก็มีน้ำของเราหน่อย
ใช่
ปั่นนะ
ค่ะ
ก็กะทิที่เราเหลือไว้ เพราะว่าเวลาเราปั่นเนี่ยถ้ามันหยุดอยู่เฉยๆเราก็ต้องให้ความชื้นเพิ่มขึ้น
เขียง
ลงไปในนี้เลยนี่เป็นอย่างนี้ ก็เวลาอย่างนี้เราก็
เราใส่กระชายเลยไหมคะ
ผสมให้เขาเข้ากันอย่างนี้ก่อนที่จะเปิดไฟเนาะ อ่ะลูกใส่กระชายอันนี้สูตรของลูกนะเนี่ยอ่ะ
ใส่กระชายได้เลยไหมคะ
เปิดไฟแล้วรอเดือดเนาะ โอ้ขนมจีนนี่สวยมากๆนะ ตอนนี้ลูกล้างเองเนี่ย
ล้างแล้วค่ะหนูล้างแล้วใช่หนูล้างสะบัดเรียบร้อย
ล้างแล้วนะ ทีนี้มาปรุงรส เดือดไหมคือตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันข้นมาก
เราก็
มันก็จะเดือดให้ช้าเพราะมันมีความ
อ๋อมันจะทำให้เดือดช้าเหรอคะ
มันหนึ่งเดือดช้าถ้ามันเดือดซะแล้วเราปรุงรสเนี่ยมันเราเคี่ยวงวดเนี่ยก็โอเคเพราะทุกอย่างเมื่อ๋กี้ที่เราเคี่ยวแรกเนี่ยเคี่ยวกับตัวน้ำกะทิกับน้ำตอนแรกเนี่ย
อืม อ อ ค่ะ
มันอาจจะยังไม่ได้นุ่มจนเต็มที่
อืมเราก็ใช้เวลานี้ที่จะ
ใช่ เราให้ความชื้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะทำให้เราเคี่ยวตรงนี้อีกสักนิดหนึ่ง
อืม
และเอากระชายแง่งๆที่ลูกใส่ไปเนี่ยสุกด้วย
ค่ะ
เอาละลูกเดือดแล้วปรุงตามใจชอบเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้ใส่เต้าเจี้ยวค่ะจริงๆก็จะใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็ได้
เต้าเจี้ยวนะ ถ้าเรามีเต้าเจี้ยวบดแล้วก็ไม่เป็นไรใส่ตอนนี้ได้เลย
ใส่ตอนปั่น ใช่ ซีอิ๊วขาวค่ะ
อาจจะทำให้สีของ น้ำยาเนี่ย
ค่ะ
ค้ำลงไปบ้างถ้าใส่เยอะนะเราเลยต้องมีเกลือเพิ่ม
เราใส่อีกช้อนหนึ่ง
ใส่ช้อนอีกช้อน
โอเค
ใช่ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราใส่ตามสะดวกเลย แต่ว่า ปลาเหล้าเท่านั้นเอง ตาลปี๊บ
เราใส่เกลือเลยไหมคะเดี๋ยวลองชิมก่อน
ใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือหน่อย มันจะได้หวานชิ้นเอ้ยมันจะเค็มชื่นใจ
จะได้หวานชื่นใจ <laughs> เกลือเขายี่ห้ออะไรคะเนี่ย
โอเคอีกเท่านั้นนะอีกเท่านั้นลูก โอเค มันจะต้องเข้มข้นนิดนึงไงรสชาติอ่ะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมันจืดหมด
เพราะว่าทุกอย่างมันจืด
เอาละแปลว่าเราชิมเรียบร้อยท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้เค็มก็เติมซีอิ๊วหรือเกลือเพิ่มอยากจะได้หวานก็เติมน้ำตาลเพิ่มนะแต่อันเนี้ยเราตั้งใจที่อยากจะได้กลิ่นกระชายเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนี่เลยลูกมา แล้วอันเนี้ยเก็บไว้ได้นานนะ
ใช่ค่ะปกติแล้วทำหม้อใหญ่เลยนะคะแล้วก็เก็บครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ในช่องแข็งเอามา defrost แล้วก็อุ่นอย่างเงี้ยแหละค่ะทานได้อร่อยเหมือนเดิม
ได้เลยนี่
อ่ะถือ
เป้ทำน้ำยาถือเองเนาะ นี่เลยที่เรียกว่า
น้ำยาน้ำยาเห็ดค่ะ
น้ำยาเห็ดครับขนมจีนน้ำยาเห็ดส่วนไอ้เครื่องเคียงเนี่ยเราก็คือขนมจีนนะ
ขนมจีนใช่ค่ะแล้วก็มี
แล้วถั่วงอกมะระนะที่ลวกสุกนะแล้วถั่วฝักยาวซอยบางแล้วก็ใบแมงลักอันนี้เราก็ตักนี่ราดลงไปแล้วก็ชิมเดี๋ยวมาชิมกันท่านผู้ชมครับสักครู่ครับ
ถั่วฝักยาวค่ะ ใบแมงลัก ใช่
ชิมเลยลูก ต้องกระชายทั้งแง่งอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะได้
เหมือนเรามีเนื้อใช่ไหม
รสสัมผัส
รสชาติน้ำยาที่มีปลาช่อนเนี่ยเราทิ้งกลิ่นปลาช่อนออกไปก่อน ทุกอย่างครบหมดเลยกระชายเด่น นะแล้วก็มีชิ้นกระชายสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยด้วยแล้วก็รสชาติมันเนี่ยมีเค็มแล้วก็มีมัน
ตามด้วย
ยังมีหวาน
หวาน
นะ แล้วก็พริกกองขนาดนั้นนะเผ็ดพอดีเลยแปลว่าเผ็ดพอดีไม่ใช่ว่าจะต้องเผ็ดจนมากเกินไป
เหรอคะ เราพูดถึงเนี่ยเป็น combination ที่ดีเพราะว่ากะทิเนี่ยยังไงก็มีไขมัน
นะ นี่อันนี้ก็หอม
แล้วเรามาเจอของขมที่เป็นผักเขียวอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยให้ดูดซึมได้ดี
มันก็ช่วย ได้ดีอ๋อก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะ
ค่ะ ถ้าทานใช่ถ้าทานเปล่าๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ดีดูดซึมได้ไม่ดีเท่ากับมีผักไปด้วย
มีผักด้วยใช่เพราะฉะนั้นก็ดีเลยล่ะนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูนะท่านผู้ชมครับจากนี่ลูกสาวปูเป้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามกันดู
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นเมนูที่เรียกว่าป้อนอาหารให้กับจุลินทรีย์ในร่างกาย
ใช่เพื่อลดความเครียดค่ะ
เพื่อลดความเครียดนะ
ใช่แล้วก็
ก็พรีโปใช่ไหม
ใช่ค่ะพรีไบโอติกก็คือผัก
อันนี้คือพรี ผักทั้งหลายเสร็จแล้วก็เป็น
ทั้งหลาย ป้อนโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้ของเราคือจุลินทรีย์ดีเพื่อที่จะได้โพสไบโอติกค่ะ
พรีโพโพส
3 อย่าง
สามอย่างที่เกี่ยวกับจุลินทรีย์
ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Pre Pro Post นะคะก็เข้าไปที่คินาไคคูซินได้ค่ะ
เราจะได้เห็นความกระจ่างของอาหารที่เรากิน
ก็จะเป็น ใช่ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมครับมีสาระมากๆสำหรับวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเมนูกำลังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณลูกสาวด้วย
ขอบคุณค่ะปาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้พักสักครู่ครับ